สวัสดีจ้าพอกันอีกคือเกาจ้าพี่น้องมอนี้ผ้ามาเห็ดกับขอารล้งจ้าหัวตะเลิกงานจ้าพี่น้องมอนี่รัดได้หอยกระพงมาจ้าอันข้าจาว่าเป็นคองดีเมืองพังงาได้จ้าพี่น้องเป็นคองหากินยากครับจ้าจเพิ่นว่าแสบคักจ้าจพี่น้องแห้งกินแห้งมั่นอันนี้รัดก็หัวตะเคยกินเธอแหลกจ้ามอนี่รัสิผ้ามาอานผัดหอยกระพงผัดใบโหระพาจ้าพี่น้อง นี่ละจ้าน่าตาห้อยกับพงษน้อยนหน่อยจ้ะพี่น้องน่อยครับอันนี้ลราซื้อมาสองกิโลจ้ะสองกิโลร้อยแปดสิบบาทอันสร้างเพิ่มได้จ้ะสองสามหมือกาสิได้จ้ะถ้าจะออกมาตะไต้ ฝากพี่น้องจักหน่อยในเดจ้าฝากพี่น้องกดซับสไครต์ก,ไกดไลค์กดแชร์และน้ำในเดจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปจ้าพี่น้องไปจ้าสิพ้าไปพัดหอยกับพงจ้าพี่น้องเดี๋ยวสิซิมรสชาติให้เบิงว่าเป็นยังไงหอยล่างเราเด้จ้าตำพริกกับกระเทียมจ้าพี่น้องสองลสิผัดเบินเลยเดยจ้า เพราะว่าอันมันโตหน่อยจ้าหน่อยครับเพนว่าแสบครับสิร้องกินเบิ้งจำมือน,นี้พร้อมแล้วกับสิมาผัดจ้าพี่น้องตั้งกระทะใส่น้ำมันเลยจ้าพัดง่ายๆจ้าใส่พีิกับกระเทียมจ้าพัดให้หอม สองกิโลจ้าพี่น้องลายครับอย่านบบอิมจ้าโตมันหน่อยหน่อยอีหลีไว้ผัดเบิดเปลี่ยนไทยมาใส่หมอด้จ้าพี่น้องกระทามันน่อยป่งรรดได้ได้จ้าเพราะว่าหอยมันสุกเร็วจ้าน้ำมันหอย อฟ้าเขียวจ้าสซี่ิวขาวผงปรุงรสจ้าตามโดยเชื้อลรจ้าพี่น้อง เติมน้ำตาลลงไปอีกจ้าไผ่มากหวานกระใสลายเด้เลยจ้าน้ำตาลแต่ของราไส้เพื่อให้มันนัวพอดีจ้าพี่น้องจะแซ่บค้าวจ้าใส่น้ำปลาจาักน้อยจ้าพี่น้อง ก็ในเครื่องปรุงเขากันจ้าหอยสุกแล้วได้จ้าพี่นอ้องถต่หอยสุกมันสีอ่าออกด้จ้าค่ายหอยจิดย์จี ตรงนี้กะซิมรถได้เลยจ้าพี่น้องของแรกซิมเลยจ้านัวพอดีใส่อะไรดีใส่ใบโหระพาเลยนะจ้า ใบหัวละผ้ายุบกับปิดไฟจ้าพี่น้องความเสิบจ้าความกินจ้าพี่น้องนี่แหละจ้าหอยกับพงผัดใบหัวละผ้าละซิมเบอ่์แล้วจ้าพี่น้องแ่บจ้ามันจะเป็นเนื้อนุ่มๆเป็นอ่าคล้ายๆหอยแมงผูแต่วามันสีแสบกว่าจ้าพี่น้องถ้าเห็นก็นลอกไปซื้อมาผัดเบ่งได้จ้า เพื่นว่าเป็นคองหากินยากจ้าคองดีเมืองพังงาผักไตจ้ารลวละอ่ารลละเก้าสิบบาทจ้าสองโัก็ได้หลายยูจ้ะพี่น้องเต็มหม้อเลยกระทะาบพ่อจ้าได้ใส่ได้เปลี่ยนหม้อพัดจ้ามาได้จ้ากินขาน้ำกันจ้ากินกับข้าวเจ้าจ้ามื้อนี้ สำหรับคลิปนี้แล้วก็ขอวัวโตแล้วได้จ้าพี่น้องถ้าพี่น้องเห็นหอยอันกระพงหรือหอยอันนี้ก็ลองสือมาผัดเบิ้งได้จ้าแซบอยู่จ้าพี่น้องเพื่อว่าเป็นคล้องหากินยากไปแล้วได้จ้าพี่น้องเขาโตไปกินเขาแล้วจ้าพ่อกันคลิปหนาจ้าพี่น้องฝากกดซับสไครต์กดไลค์กดแชร์และน้ำในได้จ้าขอบคุณที่เสียสละเวลาข้ามารับชมจ้าพี่น้องขอบคุณทุกซับสไครต์ ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้าพอกันคลิปหน้าจ้า